พี่ไม่ได้มาลอยกระทงนานแล้ว ขอบคุณเจ้ามากนะ ที่มาลอยเป็นเพื่อนพี่ กระทงลอยเคียงคู่กันไปเช่นนี้ เขาว่ากันว่า หากเป็นคู่รักจะรักกันยืนยาว เจ้าเคยได้ยินหรือไม่
ไม่เห็นเคยได้ยินเลยขอรับ กระทงจะลอยไปเคียงคู่กันไม่เห็นจะแปลก ก็เราลอยจากที่เดียวกัน
ทุกคืนวันศุกร์เวลา 21.30 น.ทางช่อง Wrokpoint หมายเลข 23
ดูออนไลน์เวอร์ชั่น uncut บนแอป iQIYI และเว็บ iq.com เท่านั้น